มียาน้ำนะ
ยาน้ำผมเก็บมา
เช็คไหมเช็ค
มอ
เฮ้ยมีคนขับ
ซากก่อนไหม
ไซค์มอไซค์
มอเตอร์ไซค์มา
ไหนวะ
อ่าโดนโจรแม่งเหินไปเลย <laughs> เออ
น็อก
แม่งเหินเลยโจรเจ็ดแม่งเหินเลย
โดนมอเตอร์ไซค์
ตันมันอยู่ห้องตันมันออกไม่ได้ลุมเลย มันเก็บของเก็บของ มันเปิดประตูออกไปแล้วเปิดประตูไปทางขวา
มันโยนบูโซนโยนบูโซนออกมาแล้ว โอ้โหแม่งเอเคคุมไม่อยู่เลย โลโลโล
เฮ้ย โดน บนเขา อย่าอย่า ตีไหมตีไหม อันนี้โอเคอันนั้น
ตรงไหน
ไป
เบียร์เบียร์อย่าเพิ่งเบียร์พี่ยิงมอท่าไป
ขวาขวาขวา
คนเอื้อ ยิงกูจังหวะกระโดดลงเหวเลยสัส
มันโดนทุกมุมยิงเลย
ไม่ แล้วแล้วพี่จะไปยังไงพี่จะวิ่งเหรอ
ใช่พี่วิ่งได้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา จอดจอด
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มีรถมา
น้องหนึ่ง เอาแม่งเลยสู้นี่แหละ
น้องน้องอีก
เจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บ สวย
ตายตาย
ปาควันหน่อยควันปาควัน ถ้าไม่มีควันพี่จบ เออ
ไปแล้วไปแล้ว
เออ อุ้ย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  เออ
บอกไว้เขา
ไม่ได้ปืนอะไรอ่ะตัวมาร์กเหลืองอ่ะ
ยังไม่เห็นนะพี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มักส้มเตอะ
ตาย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  ตรงนี้มีคน หัวแตก หัวแตก ตรงนี้มีรถจอดอยู่เจ็บมาก
คนทำดี สวยคนทำดี
สวยอุ๊ย อุ๊ยใครยิงพี่อ่ะ ยิงจากไหนวะอ๋อไอ้เหี้ยไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยแบกขึ้นรถได้ปะแล้วไปทันไหมไม่ทันหรอกเบียร์
กูไปแล้วกูไปรอแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเบียร์
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ยัดคนไปที่นั่งวะ
เฮ้ยตรงนี้จอดได้ขับขับรถทิมตรงนี้เลยทิมตรงนี้เลยเบียร์ mark สี่อ่ะเออ ทิมได้บ้านเล็กอ่ะ สวย เอออ้นรอเอออ้นรอยิงฟรีเฮ้ยบนราคามีอ้นบนราคามี
ใช่ใช่
ราคาสูงอ่ะเออ ถ้า เออสวยอ้นไปดึงคัปเตอร์ ทันไหม โดนวงเหรอ เฮ้ยทันอยู่ทันทันทัน นิดเดียวทัน อืมสวยจัด airdrop อ้นยังไม่มีใครเก็บ airdrop ไม่มีใครเก็บ เอา เอ ดับเบิลยู อุ้ยขวามี คัปเตอร์ขวาบนมีข้างหลัง อ้นปลา smoke ปิดหลังกันปะลงมาเร็วว่ะโอ้โห
บ้านมาร์คส้มมีคนผมดูไว้อยู่
แม่งวิ่งมาชาร์จอย่างนี้เลยวะ โอ้โห
โอ้โหแม่งจะนอนไม่ทัน ไอ้สโมกใช่ไหม
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไอคนที่ยิงอ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย ตรง mark เขียวพี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ก่อสามก่อสาม มีไหม เฮ้ยก่อสามว่ะ
มักมักเหลืองดาวมักเหลืองดาว
เอ็มจี
สวย
นอนยิงเลยอ้น <laughs> ตัวพวกนั้นแหละ
ตอนตอนยิงอย่างนิ่งไง เอ็ม จี อ่ะโคตรนิ่งเลยอะ ขอให้ขาตั้งมันกลางขึ้นเนี่ยโหแม่งโคตรขี้โกงเลย ใส่คูณสี่ยังนิ่งเลย
บ้านสองชั้นมีคนวิ่งเข้าไป มันต้องออกก่อนเรามันต้องออกวงก่อนเราอ้นไม่ต้องรีบ
มันอยู่บ้านหลังเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ น้องหนึ่ง ไอ้ตัวนึงอยู่ไหนวะ วิ่งวิ่งมาหน้าเราสวย
ตายแล้วตาย
ไอ้เหี้ยกินไก่ว่ะ เอาเรื่อง
เอ้ายังอยู่ที่เดิมเหรอ หลัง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 บ้าน
ตรงไหนขวาหรือซ้าย
เออออกไม่ทัน
ระวังนะ
รอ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 ชุบได้ชุบได้ไม่ มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
นี่แน่ ใจนิ่งดังภูผาดีกว่าเออ ไอ้เหี้ยควรเขียวมองโคตรยาก มาดิเหี้ยหัวแตก มีอีกคัปเตอร์สองตัวสองตัว ซ้ายมือซ้ายมือคัปเตอร์ เบียร์มีอีก สวย อือหืออือหือ
หลังยิงเบียร์หลังยิง
เฮ้ย
โอ้มันหมุนยิงเลย
มันหมุนเหี้ยอะไรของมันวะน่ะ
เออ เอ้ยมึงวิ่งมาหาครูได้เบียร์มาเอายา ยา ตายตายเลยตายเลย
ระเบิดไฟ
เฮ้ย ขวาเข้าเคาน์เตอร์ขวาเข้า
เครื่อง ตัวมีหญ้า หลังเข้าเตอ อีกตัวหลัง
แจกแจกเลยโอ้เสียงมันมากแจกแจก
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนลูดกูโดนลูด
ฮะ
เหี้ยวเหี้ยว
อยู่ไหนขับรถออกมาเลย
อ้ากูโดนลูด
ว้าย <laughs> มันมาจากไหนวะ สามวันเคาน์เตอร์เอาไปเร็วๆ
อ่าสวย
เคาน์เตอร์แตะแตะแตะ
<laughs>
มันมาจะใส่วะ
กูไม่รู้
เราเรามันทะซื้อมันทับกันกับมึงด้วยเมื่อกี้ กูไม่รู้
เห็นปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอวงมันฉีดกัน เอ้า อยู่นี่อยู่นี่ต้นไม้ต้นไม้ สวย <laughs> กูคิดว่าเป็นมึงนะเบียร์เมื่อกี้เนี่ย มึงรถพร้อมมึงลงรถพร้อมกันกับกูเหรอ
เฮ้ยมัน เอารถถัง ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรเหี้ยเลยอ่ะ เหี้ยเลย แม่งขโมยรถถังต่อหน้าต่อตา เฮ้ยโอ้โหไป สวยสวยสวย
是走走走。
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ น็อกน็อกตัวหนึ่ง น็อกตัวหนึ่ง
เจ็ดเค เฮียเท่จัดอะ
เฮ้ยเจอเจอเจอ
แต่แต่งตัวคุมธีม
เจอแล้ว
梳子梳子。
เนี่ยแต่งตัวคุมธีม
น็อก ตรงนี้ ตรงนี้ เขายิงน็อกตัวหนึ่งข้างหลังอะ ใกล้เราเลยตรงนี้คอปเตอร์มาเอาตรงนี้ก่อน เอ่อตรงต้นไม้ mark เหลืองเขา mark อยู่ ไม่ไม่ไม่ mark เหลือง mark เหลือง อีกตัวหนึ่ง อันนั้นอันนั้นเองซ้ำเองเอออ๋อโอเคมาเหลือไปแล้วใช่ไหม
边头有一个，还有一个。
ตรงนี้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  เฮ้ยเอ้ยตรงนี้ mark เหลือง smoke smoke หน่อยเคเคเคชุบด่วนชุบด่วนชุบด่วนมันอยู่ไกล เองวะ เฮ้ยรถมารถมา
เวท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 
รถมา รถไปรถไป
ลุงแล้วไปหายลุงแล้วช้าเดี๋ยวลุงแล้วเข้าหัวหนึ่งเม็ดเข้าหัวหนึ่งเม็ด สามเม็ดล่วง
หากู